ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ 12 360 INSIGHT รายการที่พาคุณทุกท่านอัปเดตข่าวสารทั้งในตารางและนอกตารางในประเด็นที่สำคัญ เพื่อให้นักลงทุนใช้ในการประกอบพิจารณาในการตัดสินใจพบกับผมนะครับตรินจากสถาบัน Good Market ที่จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับในรอบวันและก็ตลอดจนเมื่อวานที่ผ่านมา พร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับเมื่อวานนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมานะครับก็จะเป็นเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของฝั่งอังกฤษนะครับก็คือตามคาดนะครับอยู่ที่ 4.0% นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าแอนดรูว์เบอร์รี่นะครับก็คือประธานธนาคารกลางของอังกฤษก็ออกมาให้ถ้อยแถลงว่าไอ้การลดครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 ในรอบปีนะครับที่ถือได้ว่าลดครั้งละ 4.25 นะครับในขณะที่ว่าในครั้งหน้าก็คิดว่าอาจจะมีการที่ในการชะลอนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยออกไปนะครับแต่ว่ามีสัญญาณแนวโน้มว่าจะมีการลดลงไปอีกก็คือ 0.25% ในการประชุมครั้งหน้าอีกนะครับแต่จะเป็นการลดอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับในขณะที่ว่าอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษนะครับ พุ่งสูงนะครับอยู่ที่ 3.6% แต่ก็ยังคงเดินหน้าในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับว่าหลังจากนี้ตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งอังกฤษจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ส่งผลนะครับทำให้เมื่อวานนะครับ GBP USD ก็คืออ่อนค่าปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับในขณะเดียวกันในช่วงค่ำนะครับเมื่อวานก็จะมีเรื่องของการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่ปริมาณตัวเลขก็คือเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากเดือนที่แล้วนะครับเพียงเล็กน้อยนะครับ นอกจากนี้ในวันนี้นะครับก็ต้องติดตามนะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของอัตราการว่างงานและก็อัตราการจ้างงานนะครับของแคนาดานะครับที่คาดการไว้ว่าจะมีการว่างงานที่สูงขึ้นนะครับในขณะที่ว่าจำนวนการจ้างงานนะครับพูดง่ายๆคือจะเป็น non-farm ของทางแคนาดานะครับจะปรับตัวนะครับคาดการไว้เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง นะครับอยู่เพียงแค่ 15,000 ตำแหน่งนะครับในขณะที่ว่าวันเสาร์นะครับก็จะมีตัวเลขที่สำคัญนะครับเรื่องของ CPI นะครับของจีนนะครับที่เกิดขึ้น และก็เรื่องของดัชนีผู้ผลิตของจีนที่เกิดขึ้น2ข่าวนี้นะครับจะมีผลกระทบกับราคาของน้ำมันนะครับในทันทีที่เปิดตลาดในเช้าวันจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มีถือสถานะนะครับของราคาน้ำมัน WTI อยู่นะครับก็แนะนำไว้ปิดนะครับสถานะนะครับในการก่อนที่ตลาดจะปิดในค่ำคืนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์จะมีแรงกระแทกที่เกิดขึ้นนะครับที่มาติดตามราคาข่าวสารทองคำกันบ้างนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือช่วงของเมื่อวานนี้นะครับมีการแรงซื้ออย่างต่อเนื่องในทันทีที่ตลาด ของตลาดช่วงเช้านะครับในการเปิดนะครับตลาดช่วงเช้าเปิดราคาทองคำสามารถดีดไปอยู่ที่ 3,397 นะครับบริเวณต้านแรกนะครับต้านแรกซึ่งอยู่บริเวณของ FE อันนี้เป็น time frame เมื่อวานคืออยู่แท่งนี้นะครับอันนี้คือผมใช้ time frame ของ S4 เข้ามาดูจริงๆคือแท่งนี้นะครับราคาทองคำตอนแรกก็คือขึ้นมา test ที่บริเวณนี้นะครับทันทีที่ราคาตลาดลอนดอนเปิดนะครับในบริเวณบ่าย 3 โมงก็มี ราคามีความผันผวนลงนะครับก็คือตบร่วงลงมาข้างล่างนะครับราคาปรับตัวร่วงลงมาข้างล่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่ราคาทองคำขึ้นนะครับในช่วงเช้านะครับเนื่องจากว่านะครับทั้งวันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะได้รับ ข่าวนะครับจากมีถ้อยแถลงนะครับจากประธานของ PBOC หรือว่าประธานธนาคารกลางของประเทศจีนนะครับที่มีการระบุว่าจะมีการเร่งในการเพิ่มทองคำเข้าซื้อในทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับซึ่งจากเดือนที่แล้วก็คือถือว่าเป็นการซื้อใน9เดือนติดต่อกันนะครับโดยทองคำณปัจจุบันนะครับใน PBOC นะครับก็อยู่ที่ 1.87 ตันนะครับและคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการซื้อทองคำนะครับเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเตรียมตัวนะครับพร้อมนะครับในการออกมาในการตั้งสกุลเงินที่ชื่อว่าสกุลเงินบริกออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือจีนเริ่มต้นแล้วนะครับในการสนับสนุนด้วยการซื้อทองคำเก็บในทองคำสำรองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับต้องดูนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าณปัจจุบันก็คือจะมี การ ปิดทำกำไรนะครับในช่วงเวลาตลาดลอนดอนนะครับเมื่อวานราคาทองคำก็คือปรับตัวร่วงลงมา time frame ที่เห็นนี้นะครับเป็นกราฟใน time frame S4 นะครับก็ต้องการที่จะเห็นมุมมองภาพโดยรวมเพราะฉะนั้นรายละเอียดของเมื่อวานอาจจะมีแท่งเทียนอาจจะมีลักษณะเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้า time frame S1 จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับแท่งนี้ก็คือทันทีที่บ่าย 3 โมงนะครับเปิดราคาก็ปรับตัวร่วงลงมาทันทีนะครับและหลังจากนั้นคือช่วงค่ำราคาทองคำพยายามที่จะปรับตัวสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจัยที่สำคัญนะครับมาจากตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลขแม้ว่าตัวเลขจะมีการเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับเรื่องของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับแต่ก็จะมีรายงานของบลูมเบิร์กนะครับรายงานระบุว่าคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็คือเป็นคณะกรรมการของ FOMC ผู้ที่ออกมา hawkish ในการประชุมคราวที่แล้วต้องการสนับสนุนนะครับในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25 ในการประชุมคราวที่แล้วแต่ว่าผลการประชุมคราวที่แล้วปรากฏว่าเสียงของวอลเลอร์ไม่สามารถทำให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วนะครับประมาณ เดือนกรกฎาคมนะครับวันที่ 28 การประชุมครั้งที่แล้วที่เฟดตัดสินใจในการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงของคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็เลยมีความสำคัญในเชิงของ hawkish นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือมีข่าวตรงที่ว่าบลูมเบิร์กรายงานว่าตัวของคริสโตเฟอร์วอลเลอร์จะได้รับมีแนวโน้มนะครับที่จะได้เป็นแคนดิเดตเป็นผู้ว่าการเฟดคนใหม่นะครับคราวที่แล้วเรามีการเสนอชื่อ2คนนะครับที่ทรัมป์เป็นคนเสนอชื่อนะครับซึ่งสองท่านนั้นนะครับแล้วก็คราวนี้ก็คือจะมีแคนดิเดตอีกคนหนึ่งก็คือชื่อว่าคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ในการเลือกข้างหน้านะครับเพื่อที่จะแทนเจอโรมพาวเวลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็คือจะเป็น ผู้ที่ถือได้ว่าเป็น hawkish ก็คือให้เสียงแข็งนะครับในการที่จะ ต้องการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยโดยเร็วนะครับแต่ในการ แต่ในการที่จะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยได้ครับมันจำเป็นจะต้องมีการโหวตนะครับโดยการใช้เหมือนกับเรื่องของการ dot plot นะครับเรื่องของสมาชิกใน FOMC ในการโหวตว่าจะให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยหรือลดอัตราดอกเบี้ย นะครับเพราะฉะนั้นท่านนี้พอทันทีที่มีข่าวปุ๊บก็จะได้รับการแรงหนุนให้กับราคาทองคำราคาทองคำก็สามารถปรับขึ้นมานะครับแตะอยู่ที่บริเวณกรอบแนวต้านของตัว Fair Value Gap ของ S4 นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่ราคาจะแกว่งตัวและก็ปรับตัวร่วงลงในช่วงค่ำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่า โดนัลด์ทรัมป์นะครับยืนยันว่าจะมีการพูดคุยกันกับปูตินภายในเร็ววันนี้นะครับเพื่อยุติสงครามที่จะเกิดขึ้นกับรัสเซียยูเครนนะครับราคาทองคำก็เลยปรับตัวร่วงลงนะครับแต่ในช่วงเช้าก็มีแรงซื้อกลับฟื้นขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้มีการทำกำไรเป็นช่วงกรอบของช่วงเวลานะครับอย่างเช่นในช่วงเช้ารอราคาให้มีการปรับตัวย่อลงนะครับแล้วก็เปิดการเข้าซื้อแล้วก็ให้รีบปิด ทำกำไรในช่วงก่อนที่ราคาของตลาดลอนดอนจะเปิดนะครับเพราะว่าราคาลอนดอนก็คือจะเป็นปัจจัยข่าวที่จะไม่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของตลาดของเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยหรือว่าความ panic ที่เกิดขึ้นในการซื้อขายของราคาต้องพิจารณาจากตามช่วงของกรอบของเวลาของ time zone แต่ละที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะตัดสินใจในการเข้าซื้อนะครับหรือขายต่อเนื่องนะครับจากตลาดของอเมริกาที่เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในทางเทคนิคนะครับใน time frame S4 นะครับราคาทองคำนะครับณปัจจุบันแต่ก่อนคือสามารถปรับตัวร่วงลงมาจากคราวที่แล้วนะครับที่ปรับตัวร่วงลงมาตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วราคาทองคำณปัจจุบันก็คือมีการสร้างรูปแบบที่เรียกว่าเป็น flag pattern นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะครับราคาที่จะเบรกทะลุพุ่งขึ้นไปได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าตัวของราคาทองคำยังไม่มีการย่อตัวลงเพราะฉะนั้นลักษณะของการเป็น flag ก็จะมีทั้งลักษณะที่เป็น flag ที่สามารถราคาปรับตัวร่วงลงมาก่อนเพื่อจะดูลักษณะของการย่อหรือราคาอาจจะมีการดีดขึ้นกลับไปได้อีกทีนะครับเนื่องจากว่าเป็น pattern ของรูปแบบ flag นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการเลือกข้างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับณปัจจุบันก็คือเราจะต้องอาจจะต้องพิจารณานะครับกรอบในการทำกำไรนะครับในการเข้าซื้อจุด buy นะครับเล่นในลักษณะของ sideway up อย่างเงี้ยก่อนนะครับโดยการเปิดซื้อนะครับพิจารณาจุดเข้าซื้อนะครับดู price action อีกทีที่บริเวณราคา 3,372 นะครับแล้วก็อีกกรอบหนึ่งก็คือที่ 3,381 ถึง 3,389 นี่คืออีกกรอบหนึ่งนะครับและในขณะเดียวกันถ้าหากว่าราคาทองคำสามารถยืนขึ้นไปได้อย่างเช่นถ้าตลาด ลอนดอนเห็นบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นราคาทองคำจะปรับยืนขึ้นไปได้ต้องรอให้ราคาทองคำสามารถปิดเป็นแท่ง Time Frame S4 นะครับที่บริเวณแนวต้านที่ 3,409 ขึ้นไปได้ก่อนถึงจะเป็นสัญญาณในการหาจุดเข้าซื้อเพื่อจะไปทำกำไรอีกทีหนึ่งบริเวณ 3,420 นะครับวันนี้ท่านต้องมาติดตามดูกันนะครับที่ท่านั้นเรามาดูเรื่องของข่าวกันบ้างนะครับตอนนี้ท่านั้นสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับ Reciprocal tariff นะครับหรือว่าภาษีเฉพาะประเทศที่มีการประกาศใช้นะครับแล้วก็เริ่มต้นก็คือวันที่ 7 สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับก็ประเทศที่โดนไปมากที่สุดก็คือประเทศบราซิลนะครับและปัจจุบันก็ยังคงดำเนินเดินหน้าในการเจรจากับสหรัฐอยู่นะครับขณะเดียวกันนะครับอินเดียนะครับก็คือแต่เดิมก็คืออยู่ที่ 25% แต่ณปัจจุบันนะครับอินเดียกลับกลายไปเป็น 50% ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะเป็นการภาษีที่บวกเพิ่มอีก 25% เนื่องจากว่าทรัมป์นะครับมีการปรับภาษีเพิ่มสำหรับชาติใดก็ตามที่นำเข้าน้ำมันหรือว่าอาวุธจากรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูแล้วก็คือว่าอยู่ใน list นะครับอินเดียก็คือถือว่าอยู่ใน list ก็คือการอัตราส่วนในการนำเข้าที่สูงสุดอยู่ที่ 38% ในขณะที่จีนก็ไม่น้อยหน้านะครับอยู่ที่ 47% ในการนำเข้าน้ำมันมาจากรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือเชือดไก่ให้ลิงดูก่อนด้วยการปรับ 25% นะครับกับ ของ อินเดียนะครับและก็มีการยืดขยายนะครับเวลาไว้ให้ประมาณ 90 วันนะครับเพื่อให้มีการกลับเข้ามาเจรจาได้อีกครั้งหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทันทีที่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ทรัมป์มีการพูดว่าจะเป็นการปรับภาษีนำเข้าเป็นการเตือนขู่เตือนก่อน ทางอินเดียก็มีการตอบโต้21 วันนะครับขอโทษทีก็คือให้ deadline ในการพูดคุยก็คือ 21 วัน นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็คือคราวที่แล้วที่อินเดียพยายามชี้แจงว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ที่ ไม่สามารถที่จะสามารถหยุดคำสั่งซื้อได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการซื้อขายน้ำมันในลักษณะ long term นะครับระหว่างรัสเซียกับอินเดียเพราะฉะนั้นทันทีที่ทำขู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอินเดียก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับในการสั่งซื้อทำให้สัปดาห์นี้นะครับเมื่อวานก็เลยมีการประกาศนะครับในการขึ้นภาษีนำเข้ากับอินเดียเป็นการเชือดไก่ให้จีนดูซะเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีของอินเดียนะครับนเรนทราโมดีก็วางแผนที่จะเดินทางไปจีนนะครับและก็ไปพบกับผู้นำบราซิลนะครับสังเกตดูว่าไม่ว่าจะเป็นอินเดียบราซิลแล้วก็จีนก็คืออยู่ในกลุ่มประเทศของบริกทั้งสิ้นนะครับเพื่อจะมีแผนในการเจรจาและมาตราในการตอบโต้เขาอย่างไรอย่าลืมนะครับบราซิลโดน 50% นะครับหลังจากตอนที่ว่ามีการประชุมบริกคราวที่แล้วผู้นำของบราซิลกล่าวประณามทรัมป์อย่างรุนแรงในการประชุมบริก ในการประชุมที่ผ่านมาเลยทำให้เกิดภาษี 50% กับชาติของบราซิลนะครับนอกจากนี้ทรัมป์เองก็มีการขู่นะครับในการเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมนะครับ 25% เช่นเดียวกับอินเดียนะครับกับประเทศจีนและคาดว่าจะมีอีก2ประเทศนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะมีทั้งตัวของยุโรปเองก็คือมีทั้งฮังการีและก็สโลวาเกียซึ่ง2ชาตินี้นะครับก็คือเป็นการใช้น้ำมันที่ผ่าน ท่อนะครับท่อ Nord Stream นะครับของทางรัสเซียเข้ามานะครับถือว่าแม้ว่าสหภาพยุโรปจะมีการประกาศการคว่ำบาตรในการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับแต่2ชาตินี้ก็ยังถือได้ว่าเป็นชาติเล็กๆนะครับที่ยังอาศัยในการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียอยู่แล้วก็มีชาติตุรกีชาติหนึ่งทำประกาศขู่ไว้นะครับว่าจะมีการปรับภาษี 25% กับจีนและก็อีก2ประเทศในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันบ้างนะครับสถานการณ์ รัสเซียของยูเครนเพราะว่าเนื่องจากว่าณปัจจุบันก็คือทำไมทรัมป์ถึงต้องเรียกในการ รีบในการเจรจากับปูตินเป็นการด่วนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์รัสเซียของยูเครนในปัจจุบันค่อนข้างที่จะจริงๆก็คือเป็นการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับณปัจจุบันก็คือยังเป็นการยึดพื้นที่นะครับจาก พื้นที่ยูเครนนะครับจากฝั่งของรัสเซียนะครับบริเวณแนวพื้นที่ดังกล่าวก็สามารถยึดพื้นที่ได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ300กว่าตารางไมล์นะครับก็สามารถยึดพื้นที่ของ ยูเครนเข้ามาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจากเมื่อเดือนที่แล้วที่นาโต้เข้ามาสู่ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเจรจาในการซื้ออาวุธนะครับเพื่อที่จะส่งมอบให้กับยูเครนนะครับภายใต้โครงการที่ชื่อว่า PURL นะครับก็ส่งมอบให้กับยูเครนไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะต้องมาดูนะครับสถานการณ์ในอนาคตค่อนข้างที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในขณะที่ทรัมป์เองก็เรียกปูตินนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างก็เต็มใจที่จะพบปะกันนะครับโดยทรัมป์นะครับก็จะเข้าพบกับปูตินนะครับคาดการณ์ไว้ว่าจะภายในสัปดาห์หน้านะครับเร็ววันนี้นะครับในการประชุมก็คือรัสเซียก็คือมีการเสนอให้มีการประชุมกันที่สหรัฐก็ได้หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทำเนียบขาวมีการเตรียมตัวแล้วนะครับที่จะมีการอาจจะมีการแถลงว่าจะมีการพูดคุยกันที่ไหนสัปดาห์หน้าในขณะที่ว่าเซเลนสกี้ก็ย้ำนะครับว่าหากคุณจะประชุมกันก็จำเป็นนะครับที่ต้องให้ยุโรปนะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในทุกๆการเจรจานะครับ เมื่อวานนะครับก็เป็นวันที่มีการบังคับใช้นะครับกฎหมายที่ชื่อว่า Reciprocal Tariff เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่านอกจากประเทศทั้ง 60-70 ประเทศที่ผ่านมาก็คือ Reciprocal Tariff ก็จะมีอีก 10% ก็คือภาษี Base Tariff ก็คือชาติที่ไม่ได้มีอยู่ในชื่อนี้ก็จะถูกเรียกเก็บภาษี 10% นะครับเป็นภาษีพื้นฐานนำเข้าของสหรัฐอเมริกานะครับดูกันดูบ้างนะครับว่าจีนณปัจจุบันของจีนก็คือจากเดิมที่มีการกำหนดนะครับว่าจะมีการ deadline อยู่ที่ 12 สิงหาคมนะครับจากการเจรจารอบที่3นะครับที่อังกฤษนะครับณปัจจุบันก็จะขอเลื่อนออกไปอยู่ที่ 90 วันนะครับเพื่อจีนก็คือจะมีเป้าหมายในการเจรจาต่อรองนะครับให้เหลือเพียงแค่ 10% ทั้งนี้ทั้งนั้นใน process ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันและคาดการไว้ว่าอาจจะสิ้นสุดนะครับ 90 วันนี้คือประมาณตุลาคมหรือไม่ก็ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนณปัจจุบันจีนกับสหรัฐยังคงไม่มีการเรียกเก็บภาษีระหว่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วง period ของการเจรจานะครับเพราะฉะนั้น ผลกระทบนะครับในเชิงลึกอย่างเช่นเรื่องของราคาสินค้าในสหรัฐก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเกิน 80% นะครับเป็นสินค้านำเข้าที่เป็นสินค้า consume product จากประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมี impact น้อยนะครับอาจจะมาต้องรอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้ประมาณเดือนกลางเดือนกันยานะครับผลการเจรจาการค้าออกมาจะเป็นอย่างไรและที่สำคัญก็คือว่าคำตัดสินของศาลอุทธรณ์นะครับที่คาดการไว้ว่าจะประมาณกลางเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย จะตัดสินออกมาว่าจะมีความผิดหรือเปล่าไอ้เรื่องของการคุยภาษีกันทั้งหมดหากมีความผิดก็เท่ากับว่าการที่คุยกันก็คือเป็นยกเลิกโมฆะนะครับแต่ว่าอาจจะมีการ อุทธรณ์อีกรอบหรือเปล่าต้องมาติดตามดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อวานมีข่าวแรงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ทรัมป์ประกาศ ในเรื่องของภาษีนำเข้าของเซมิคอนดักเตอร์นะครับยกเว้นกับประเทศนะครับที่จะสามารถย้ายฐานผลิตเข้ามาในสหรัฐอเมริกานะครับโดยการกระตุ้นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับให้มีการย้ายเข้ามาในลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของTSMC ก็คือฐานการผลิตเดิมก็อยู่ที่ไต้หวันจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> จะมีผลกระทบแน่ๆนะครับกับประเทศฐานการผลิต นะครับเพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องของการปลดพนักงานจำนวนมากนะครับปลดพนักงานปลดแรงงานหลายส่วนนะครับในซัมซุงเองก็ดีในฐานการผลิตเดิมที่เกาหลีใต้จีนและก็เวียดนาม Intel ก็คือจะมีที่จีนอิสราเอลแล้วก็ไอร์แลนด์แล้วก็ Apple นะครับ Apple ก็คือถือว่าเป็นบริษัทที่เป็น OEM นะครับก็คือจ้างการผลิตสำเร็จนะครับจากประเทศจีนไต้หวันแล้วก็อินเดียแล้วก็เวียดนามเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลหากจะต้องการที่จะลดภาษีการนำเข้าจาก 100% เป็นศูนย์นะครับต้องย้ายฐานการผลิตนะครับมาผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับและในสัปดาห์หน้าทำเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับในการจะประกาศภาษีนำเข้าเรื่องของยานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับเริ่มต้นอาจจะประกาศต่ำกว่า150นะครับแต่คาดการณ์ไว้ว่าจะปรับเป็น150แล้วก็250ภายใน1ถึง1ปีครึ่งนะครับในขณะที่ว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ฮาวเวิร์ด ลุกนิกเมื่อวานก็มีการสำรวจเลยทั้งหมดทั้งมวลจากผลการเจรจาการค้าของสหรัฐทั้งมวลคาดการณ์ไว้ว่าจะสามารถเก็บรายได้อยู่ที่ 50,000 ล้าน US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับเมื่อวานมีข่าวอีกข่าวนึงนะครับที่ถือได้ว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับตอนนี้ก็คือมีข่าวสำคัญ2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายภาษีกับอีกเรื่องนึงของเรื่องของสถานการณ์ FOMC นะครับที่มีผลในเรื่องของการจะกำหนดในอัตราการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าถ้าลดดอกเบี้ยก็ยิ่งจะเป็นผลปัจจัยบวกกับราคาทองคำนะครับเพราะฉะนั้น FOMC ธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกาในเรื่องของโครงสร้างนะครับในการทำงานของภายในนะครับก็จะเริ่มมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับจากสัปดาห์นี้นะครับที่รายงานออกมาว่าอเดียนา กูเกอร์คณะกรรมการผู้ว่าการเฟดก็คือประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องหาคนใหม่เข้ามาแทนที่นะครับทรัมป์ก็มีการเลือกนะครับสตีเฟนมิแรนนะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการเฟดนะครับคนใหม่นะครับแทนคนอเดียนา กูเกอร์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องส่งเรื่องไปให้วุฒิสภาในการเห็นชอบนะครับ FOMC นะครับโดยรวมก็คือจะมีสมาชิกทั้งหมด12ท่านนะครับคณะกรรมการผู้ว่าการธนาคารกลางมีทั้งหมด7คนนะครับก็คือหนึ่งในนั้นก็คือหายไปนะครับตำแหน่งหายไปเพราะฉะนั้นอีกเสียงหนึ่งก็คือจะมีก็คือตัวของสตีเฟนมิแลนและก็คริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับก็คืออยู่ใน1 ใน 7นะครับเพราะฉะนั้นในการโหวตครั้งหน้านะครับถ้าเกิดว่ามีหลายๆเสียงเห็นด้วยนะครับที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยลงทันทีนะครับ นี่ก็คือรายชื่อของผู้เข้าชิงนะครับที่นำเสนอไปแล้วนะครับในการชิงเป็นประธานเฟดนะครับคนต่อไปแทนเจอโรมพาเวลนะครับก็คือคาเวนวอชแล้วก็คาเวนเฮสเซตตอนนี้ก็จะมีคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นแคนดิเดตอีกท่านหนึ่งนะครับและที่นี้ทั้งมวลก็คือข่าวในรายการ 12360 INSIGHT นะครับรายการที่จะพาคุณทุกท่านพบกับข่าวอัปเดตบริเวณ ทั้งในตารางและนอกตารางทุกวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมขอบคุณครับ